ครับคลิปนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการคำนวณหาเงินสำรองของแต่ละคนนะครับว่าเราควรจะสำรองเงินเท่าไหร่ดี อย่างผมเนี่ยเวลาผม consult ให้กับลูกค้าเงี้ยผมก็จะถามเขาว่าถ้าสมมุติคุณมีเงินหนึ่งล้านบาท เงินคุณหายไปเท่าไหร่คุณถึงจะรู้สึกว่าไม่สบายใจ อย่างเช่น ถ้าเงินหายไป สองแสน จากหนึ่งล้านเนี่ยคุณยังโอเคอยู่ไหม ถ้าโอเคแสดงว่าโอเคคุณสามารถรับความเสี่ยงได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งล้านนะครับ ส่วนถ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณลูกค้าบอกมาว่าเริ่มไม่โอเคแล้ว ก็เราก็แสดงว่าโอเคงั้นเราจะ สองแสน เนี่ยเราจะเริ่มนำมาเทรด แล้วอีก แปดแสน นั้นก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งหมดจะให้เป็นเงินสำรองนะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าแต่ละคนจะจุดสบายใจในการ ขาดทุนเยอะที่สุดของเราของแต่ละคนเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ การที่เราหาจุดที่สบายใจในการเทรดได้ เวลาเราเทรดเสีย แต่ถ้ามันยังอยู่ใน range ที่เรารับได้ เราก็จะไม่ค่อยมีอารมณ์เข้ามาร่วมเท่าไหร่ แต่ถ้ามันเกินจุดที่เรารับได้อย่างเช่นพอร์ตเรา เสียไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนี่ยบางทีเราก็จะไม่สามารถเทรดได้อย่างปกติแหละ เพราะว่าเราจะเริ่มกังวล เริ่มกลัว ไม่กล้าเปิดออเดอร์ เพราะว่ากลัวจะเสียอีก แต่ถ้าเราเสีย Money Management ให้ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนจุดที่เราสบายใจเนี่ยฮะ เราก็จะสามารถทำกำไรได้แล้วก็เทรดได้อย่างตามระบบ โดยที่ไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้ก็คือจะเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการคำนวณหาเงินสำรองของเรา อย่างเราก็แค่ดูว่ากี่เปอร์เซ็นต์ของเงินทั้งหมด เวลามันหายไปแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจนะครับ ก็ให้ดูจากตรงนั้นอย่างเช่นตัวอย่างก่อนหน้านี้นะครับ ที่ยกไปนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ